โอเย
เราเอาเป็นรูปอะไรดี เอาเป็นรูป
โอเย โอเยโอโอเย
เราเอาเป็นหมูอูดดีกว่า สุดยอด
PING เหรอ
เปล่า
ผมจะเวล10แล้วแล้วจะได้แมงมุมแล้ว
นี่รูปหมูอย่างนี้ เคยเห็นเปล่า
อ๋อ
โคตรเท่นี่เป็นหน้าหมูให้ด้วย
ออกแล้วเข้าใหม่
อ่ะ
เฮ้ยผมได้สีม่วง
เกย์อะ
เกียนไทย
เอ้ยได้ตัวไหนวะ
เฮ้ยหมูสีอ่ะ โอ้
ตายอีกแล้ว
ตือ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 เออ
ใครก็ได้ช่วยบอกเสียงหน่อยไม่ได้ยินเลย
พี่เบาสุดขีดตาเกตีแมวให้มึง
พี่บอลสุดแล้วเนี่ย
โห
จนเหลือขีดเดียวแล้วเนี่ย
ยโดนในเกียนไทยกิน เกียนไทย
เดี๋ยวกูมองเห็นไม่เห็นจุด
อย่าให้กู 1,000 เฟ้ย กินมึงแน่เกียนไทย
ข้าคือหมูอุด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 เดี๋ยวมึงจะกินกูเออ เมื่อไหร่กูจะแบบตัวใหญ่ๆแบบ
อันนี้
โอ้ยเชี่ยอีโมจิกูล่ะ
ใหญ่เท่าหน้าจอกูอะ
ไหนดูมั่งดิ
ไอ้นั่นคนอันดับหนึ่งเลยนะนั่นอะ
น้องคุณเอามาดูด้วยกัน
ใคร
อันดับหนึ่งเลย
โอ้ยทำไมมันโหลดช้าเงี้ยน้องคุณ
ก็ห้ามขยับเลยต้องอยู่นิ่งๆอย่างเดียว
พี่ต่อ Wi-Fi
จริงเหรอ
พี่ต่อ Wi-Fi ให้น้องคูณหน่อยพี่
อีกแล้ว
เขาใช้ไอไฟที่นี่เปล่าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ไหน
กูไม่น่าแยกร่างเลย
ได้แล้ว
สูตรแยกร่างแม่งอยู่ยากว่ะรู้สึก
แต่ก็นานอยู่นะกว่าจะเป็นผีอ่ะ
นี่ผมหัวใจดีว่ะพี่
เย้มีรูปหัวใจด้วยทำเป็น
ตอนเป็นผี
นี่
เล่น
อะตอนคนที่มันนอน
สีชมพูด้วยพี่ งอ
<laughs> คนหล่อ
แล้วคนนั้นกรี๊ดใหญ่เลยอ่ะกลัวมาก
เป็นหมูอุด
เอากลัวแล้วอยากดูอีกเนาะ
แต่หนูอยากดูมัน
โอ้ย ไอแดกหมดเลยน่าจะระเข้แดกหมดพี่ว่าแม่งที่หนึ่งแน่เลยว่ะ
อย่าทุบลูก
ไม่ใช่
ไอจุดแปดเนี่ยที่หนึ่งใช่ปะแปดพี่
ไทยทีมโหดแม่งโคตรโหดเลย
ดูดิเจออะแม่งเป็นยานาเลก้าเลย
อ้าว โดนแดก
จะออกอ่ะ
เออไอเนี่ย TY ไวรัสเนี่ยแม่งโหดนะเว้ยไอเฟิร์ส
ใช้เน็ตของที่นี่ลูก
บัตรเฟิร์สใช่ปะบัตรเฟิร์ส
ไอยัมมี่อ้าวที่ไอทีมเป็นที่ห้าแล้วอ้าวไอ
เนาะใช้นี่
อะไร
AG แอคเคิร์ดกูอะไรของมันเนี่ย
เน็ตที่นี่อ่ะ หนูให้แม่บอกว่าแม่มันเน็ตมัน
อ๋ออะโกไอ้นี่วะ
เออไออะคืออะไรลงท้ายด้วยโกอ่ะเป็นที่
ช้าทำไงดี
ทำไม่ได้
ห้าแล้วอ้าว
เออนั่นแหละนั่นแหละไอ้นั่น
เลย
ไอทีมเป็นขึ้นที่สี่แล้วครับจังหวะนี้
ที่ห้า
เราไม่สนใจเราแดกจุด
พี่เจอไอ้ไดโนเสาร์อะ
เจอแต่ไอตุ๊กแก AG อ่ะ
เหมือนกันเลยเจอไดโนเสาร์ผมก็เคยเจอ แม่งกินโอเอ้ย
เนี่ย
เรื่องอะไรนะ
มันไม่ค่อยกินโอเลย
ในแป้นชื่อ
หนังผีสยอง
รายชื่อ
พี่โดนไอแดกหมดอะ
เดี๋ยวพี่พิมพ์ก่อน
รูปหน้าจระเข้
เดี๋ยว
กินไปแล้ว
กู
รอบหน้าฟุตบอลดีกว่า
นี่ก็มี
คำว่าสยองกัน
ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้
ถ้าเห็นคนเป็นหน้าหมูตัวสีฟ้าอย่ากินนะ
ไม่ได้มันไม่มี ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เมื่อกี้เจอสีฟ้า
ใช่เปล่าพี่เป็นรูปหมูนะ
ลูกหมู
เออ
หมู
ทีมไทยเนี่ยทีมไทย
นี่ไงที่หนู
เฮ้ยมารูปหัวใจมาเอามาจากไหนเหรอ
คนนี้จะโดนหลอก
ซื้อเอาเหรอ
อีโมจิอีหนู
คนนี้ตาไว
<laughs> งงกันดิพี่เป็นรูปหมูอะเฟี้ยวล่ะ
โอ้เอามาจากไหน
ไม่ใช่
อยากได้ดิ
แค่ถาม
เออ
โอก็มี
ใครก็ได้เอาเน็ตให้หนูหน่อย
เออโอ้ก็มี ตรงอีโมจิอะ
หนูต้อง
อีโมติคอนอะเออ
ให้แม่เข้าไปที่ เน็ตของที่เนี่ย
วู
ตรงไหนวะ
เจอแต่คนโหดโหด
เห็นมีเลย
เพราะว่าเน็ตของแม่อาจจะช้า
เห็นมีเลย
วู้
มีนี่อีโมติคอนอะหาไม่ในคีย์บอร์ดอะ
ไหน
เนี่ยมันก็ได้แล้วนี่
โอ้มี
ก็ดูเฉยๆอย่าเดียว
ไหนวะ
เออใน
ที่
เดี๋ยว
iPad อะมี
มันเป็นรูป
ขยับไม่ได้เลย
อยู่แล้วแหละ
โอ้มีก็พิมพ์กดพิมพ์ดิ
ขยับหนึ่งพื้นที่
เดี๋ยว
มันขยับไม่ได้เลย
ไอ้สนิเกอร์สนิเกิล
กดพิมพ์ไหน
กดเปลี่ยนภาษาโอ้มีอยู่แล้วอีโมจิอันนั้นอะ
เรื่องอะไร
โอ้ยคิคุมึงกินกูได้ไงวะแบบ
สยองของเพื่อน
บางครั้งบางครั้งพี่ก็คิดนะเว้ยว่าไอเนี่ย
โอ้ แบบนี้บิวเองไอ้เชี่ย
บางครั้งพี่ก็งงนะเว้ยทำไมคนที่ตัวใหญ่กว่าแม่งวิ่งเร็วกว่าเรา ทั้งที่เราเอ้ยเออ ตัวที่ตัวใหญ่กว่าแม่งวิ่งเร็วกว่าเราอีก
แม่อุ้มน้องอยู่
เคยเป็นปะ
โน
อ่ะแม่อุ้มน้องอยู่
ต้องหน้าตาแบบนี้พี่
อยู่ไหนวะ
โชคดี
โอ้โห
กินนี่ได้เว้ย
ไอยาลาไนก้ามึงกลับมาแดกกูทำไมไอยาลาไนก้าสีเหลือง
ยานาเลกาเอ้าพี่ก็
พี่ไม่เคย
ชื่อ
เฮ้ยสวยสองอุ๊ย
นากาเลกาไม่ใช่เหรอ
ดูเลยไม่
นาอะไรเล
ไม่
มี
กา
พี่เป็นลูกหมูแล้วตอนเนี้ย
เอ้าไอ้มูตัน
เกิดใหม่
ถึงเวลาตายของมึง
เดินแบบไร้จุดโอ้
กูจะบอกให้
เฮ้ยตอนนั้น
ยไอ้หน้าบารักโอบามาเดี๋ยวใจเย็นจะโอ้
คนนี้จะกระโดดตึกได้เกิดได้
อ๋อไอโอมาม่าเหรอ
ยยิงไม่โดนกู
แล้วก็จะมาหลอกเป็นคนแบบ
โอ้โหย โดน
เออโอ
นี้เลย
เลดทีมยิง
มาม่าปะทะ หัวเมโลซานค่ะเด้อไอโอมาม่าปะทะหัวเมโลซานไอตอนที่
เพราะว่า
เดี๋ยวมันโหลดมาเนาะ
นั่นน่ะเมาอ่ะ
นะ
คนหา โอมาม่าปะทะหัวเมโลซา
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้งูไอ้งู ทำไมพวกตัวใหญ่ๆที่มันอยู่กันได้นานๆนี่มันทำได้ยังไงวะ กูอยากจะรู้สูตรมันจริงๆมันตั้งต้นยังไงหรือแบบมันมานั่งเล่นตอนประมาณเที่ยงคืนอย่างเงี้ยแบบไม่มีคนเล่น
เอ้า ไม่
มันโดดเรียน
มันเจอไอ้คนที่อันดับที่หนึ่งแล้วมันแยกร่างไงมันก็เลยกินเกลี้ยงไงจบเล่นอันดับที่หนึ่ง <laughs> กินเกลี้ยงไม่เหลือสักตัวถือว่า
เออแล้วพวกที่หนึ่งมันจะกินยังไงวะ จะฆ่าให้ตายยังไงวะ
เอ้า เราจะต้องเล่นให้มันแบบ
เราก็ต้อง
ผู้ชายนี่เป็น
โหดๆอ่ะ
ยิงต้นไม้สีเขียวไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้
ใครอ่ะ
ฮะ
ย
ผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เป็นคุณครู
ใช่ไง
จริงเหรอ
เฮ้ย
ยามเนอะ
แต่อันดับที่หนึ่งอ่ะมันอ่ะ
เออยาว
จะต้องแยกร่างด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบอยู่อย่างนี้ว่ะเราพวกตัวเล็กเข้ามา
แยกร่างนะ
กระตุกแล้วกระตุกแล้ว
พี่ชื่อผมโคตรเฟี้ยวเลย
รอ
ชื่อโคตรยาวอะแล้วเกิดมาจะต้องตายพี่
เดี๋ยวมันก็มาลูก มันโหลดอยู่
อุ้ย
ใครเกิดมาจะต้องตาย
แล้วต้องทำยังไงให้มันไม่โหลดเลยทำยังไงอ่ะ
อูบามี
อยู่ที่บ้านมันไม่เคยโหลด
เนี่ยมาแล้วมา อยู่ที่บ้านมันไม่เป็นเหรอ
มันต้องตัวใหญ่หน่อย
ไม่เป็นเลย
ทำไมอยู่นี่เป็นอ่ะ
อยู่ที่บ้านไม่โหลดเลยสักครั้งเวลาเติมเน็ตไม่โหลดเลย
ทำไมไม่มีใครเข้ามาในพุ่มเลยวะกูไม่เข้าใจ กูสาหลบอยู่ใน
ไม่รู้
จะเป็นบางทีมันจะแอบ
ต้นไม้ อุ้ยเดี๋ยวไอ้บารักโอ
มันจะแอบอยู่
แล้วมันทำยังไง
บามาเฮ้ยแม่งไม่เห็นเว้ยกูรอดได้ยังไงวะ
ก็ดูได้แหละเพียงแต่มันช้ามันกระตุก รอแล้วกัน
เฮ้ยกล้วยกล้วยกล้วยเผื่อมันหลุดเข้ามาในนี้
ด่าผมเหรอผมคือกล้วย
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ผมกล้วยไทยแลนด์
ไทยแลนด์มึงเดินเข้ามาหน่อยไทยแลนด์ไทยแลนด์
อุ้ยตรงนี้
ผมกล้วยไข่
ไทยแลนด์ไทยแลนด์มึงเดินเข้ามาอ้าย
แล้วบอกเลย พี่ทำยังไงให้มันไม่โหลดเลย
เอ้า กูตายไปพร้อมกับไอ้อันสีเขียวแม่งหายไปเลยอะพอแม่งเดินเข้ามากูงงเลย
ทำไงไม่ให้มันกระตุก ก็ต้อง ใช้สัญญาณเด็ดของที่นี่อ่ะ
ทำให้หน่อยสิ
กูตายได้ยังไงวะ
หนูไปบอกแม่อะค่าตั้งค่าพี่ไม่อยากเล่นโทรศัพท์แม่หนู
ทำไม
เดี๋ยวแม่หนู
เออ
ไปยุ่งกับโทรศัพท์แม่หนู
ยังไงอะตั้งค่าตรงไหนล่ะ
ตรงนั้นแหละอุ๊ย
ตรงหัวใจ ตรงไหนล่ะก็ตรงหัวใจไง
เนี่ยภาพนี้
ตรงไหนล่ะ หัวใจ ไม่เคยเข้าหัวใจไง
ถ้ามันมีสองลูกมันจะกินง่ายจริงเหรอวะ
ไม่เคยเข้า
เกิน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 
เบอร์ที่ร้านเบอร์อะไร
นะ
086
แป๊บหนึ่ง
086
466 2434
086
466
466
อุ๊ยกินได้ตัวหนึ่งแล้ว2434
2 2434อ่ะ
2436
หืม2434
เออ
เออ
ได้แล้ว
เนี่ยพี่ไม่เข้าใจนะว่าคนตัวใหญ่กว่าเรามันกินเราได้ยังไงวะมันเดินเร็วกว่าเราได้ยังไงอ่ะแบบ
เฮ้ย
ได้หรือยังอ่ะ
ถูกกินอ๋อ บางทีมันก็ยิงนะ
เนี่ยมันขึ้น
ไม่มันไม่ได้ยิงอ่ะถ้ายิงมันจะเป็นสองตัวใช่ปะล่ะแต่อันนี้ตัวเดียวเลยมันอยู่ดีมันเดินมากินพี่ได้ไงไม่รู้
เออ
ตอนนี้
ไม่
ได้แล้ว
ผมโคตรจะ
โปป่ะ
ไม่กระตุกแล้ว
หงุดหงิดเลยพี่
โปป่ะ
โปรมันเป็นยังไงวะ
โปอ่ะไม่เป็นล้านอ่ะเคยเห็นป่ะไอฝรั่งอ่ะไม่เป็นล้านเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออจริง
เฮ้ยไหนลองโหลดมาเล่นดูดิจะโดนแบนปะวะ
ไม่เป็นล้านเลยไอคลิปอ่ะ
เฮ้ยโปก็ได้นะพี่ลองวะล่ะ
เออลองปะล่ะลองไปหาแฮกมาเล่นดิ
โปนาก้าแต่เดียว
เอ้ยได้นะพี่
เออลองไปหาแฮกมาเล่นดิ
โปนี่คนโหดอ่ะเนาะ